เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับโบรูโตะแล้วก็ซาราดะนะครับผมก็คาดว่าเขาเนี่ยน่าจะได้งูที่แข็งแกร่งที่สุดในถ้ำริวจินะครับมาเป็นสัตว์อัญเชิญนั่นเองซึ่งก็อยากรู้กันแล้วนะครับผมก็ไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผมก็สำหรับโบรูโตะแล้วก็ซาราดะนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตัวของเขาทั้งสองคนเนี่ยได้มีการสนิทสนมกับงูในถ้ำริวจินะครับผมซึ่งตัวของโบรูโตะก็สนิทกับตัวของกาลากะนะครับผมแล้วก็ตัวของซาราดะเองเนี่ยก็สนิทกับตัวของอาโอดะนั่นเองซึ่งเคยเป็นสัตว์อัญเชิญของซาสึเกะซึ่งก็มีแนวโน้มว่าเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะได้มีสัตว์อัญเชิญเป็นงูเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีมเขาเนี่ยอาจจะกลายเป็นทีมงูเลยก็ได้เพราะว่ามิสกิเนี่ยก็มาสายงูอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปวิเคราะห์กันคลิปต่อไปนะครับว่าตัวของโบรูโตะแล้วก็ซาราดะเนี่ยจะได้ครอบครองตัวของกาลากะแล้วก็อาโอดะได้ยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าคนที่เคยใช้งูจากถ้ำริวจิเนี่ยมีใครกันบ้างซึ่งคนแรกนะครับก็จะยกให้เป็นโอโรจิมารุนะครับผมโอโรจิมารุเนี่ยก็เคยใช้งูของถ้ำริวจิแล้วก็เป็นสายงูด้วยนะครับแล้วก็คนที่2ก็ผมยกให้เป็นซาราดะนะถึงแม้ว่าวิชาของเขาเนี่ยจะยังไม่ได้สื่อถึงงูมากเท่าไหร่นะครับแต่ตอนที่จะไปหาตัวมิซึกิในอนิเมะนะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวของซาราดะก็เคยไหว้วานตัวของอาโอดะเนี่ยได้ช่วยเขานะครับในการที่จะเอาเกล็ดของกาลากะมาผมก็ถือว่าเขาเนี่ยได้ใช้งูของถ้ำริวจิแล้วคนต่อไปก็คือยาคุชิคาบุโตะหรือว่าไอแว่นคาบุโตะของเรานั่นเองนะครับไอแว่นนี่ก็ถือว่าเป็นสายงูเบอร์ที่2ต่อจากโอโรจิมารุเลยก็ว่าได้นะครับผมที่เข้าถึงแก่นเลยนะก็ต้องยกให้เขาเลยนะครับสำหรับยาคุชิคาบุโตะนะครับก็จะเป็นคนที่3ในคลิปนี้แล้วก็คนที่4เนี่ยยกให้เป็นมิตาราชินะครับอันโกะนั่นเองนะครับผมคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์คนแรกๆของโอโรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้วิชาเกี่ยวกับงูซะส่วนใหญ่เนาะก็จะมีทั้งหัตถ์อสรพิษอะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวของอังโกะนั่นเองนะครับและก็คนที่5ในคลิปนี้นะครับก็จะยกให้เป็นของมิซึกินั่นเองซึ่งมิซึกิเนี่ยเขาก็เป็นลูกของโอโรจิมารุใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์ทดลองนะครับหรือว่าเป็นร่างโคลนที่โอโรจิมารุเนี่ยสร้างขึ้นมาแต่เขาก็ใช้สายงูแบบเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคาถาสายฟ้าของเขาเนี่ยก็ยังเป็นคาถาสายฟ้า อสรพิษเลยนะครับผมซึ่งมันก็อยู่ในวังวนของงูเหมือนกันนะครับก็เลยหยิบมิสกิมาด้วยแล้วก็คนที่6นะครับก็จะเป็นอุจิวะซาสึเกะนั่นเองนะครับตัวของซาสึเกะเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะกลายมาเป็นคนดีนะครับตอนที่เขาอยู่กับโอโรเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นสายงูเหมือนกันนะเพราะว่ามีวิชาเกี่ยวกับงูเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไปอยู่ในสายงูซะส่วนใหญ่แล้วนะในช่วงเวลาวัยหนุ่มนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ซาสึเกะยังเป็นหนุ่มอยู่ก็จะใช้พวกสายงูซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็คนต่อไปเนี่ยจะเป็นโบรูโตะนะครับโบรูโตะถึงแม้ว่าวิชาของเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับงูสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เขาเนี่ยสามารถใช้ตัวกาลากะได้เนาะแล้วก็เคยสนิทกับกาลากะก็เหมือนกับซาราดะผมก็เลยหยิบมาด้วยนะครับจริงๆเนี่ยจะต้องมีคนที่8นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยิบมาดีหรือเปล่าแต่ขอพูดนิดนึงนั่นก็คือเจ้าของเก่าของตัวกาลากะนั่นเองนะครับเขาก็เป็นผู้ใช้งูเหมือนกันแต่ไม่รู้นะว่าเขาชื่ออะไรนะครับซึ่งสำหรับคนที่ใช้งูเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณ8คนนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่างูที่อยู่ในถ้ำริวจิเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับผมแล้วก็มีตัวไหนกันบ้างแล้วก็ตัวไหนเคยออกมาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงบ้างซึ่งตัวแรกเลยนะครับที่ผมหยิบมานั่นก็คืองูขาวยักษ์นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของซาสึเกะเนี่ยก็เคยใช้ทั้งหยุดตัวของซุยเงสึแล้วก็จูโกะนะครับแล้วก็เอามาป้องกันตอนสู้กับเดอิดาระนะครับผมที่มันเป็นเหมือนคาบงูขาวอะไรทำนองนี้ซึ่งณตอนนี้นะครับคนที่ใช้งูขาวเนี่ยก็จะมีมิสกิอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวของไอแว่นคาบุโตะในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่4เองเนี่ยมันก็ใช้งูที่เป็นสีออกขาวๆเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขาวจั๊วเหมือนของซาสึเกะหรือว่าของมิสกินะครับแต่มันก็ออกขาวๆเหมือนกันซึ่งตัวของไอแว่นคาบุโตะเนี่ยถ้าจะพูดให้แบบถูกนิดนึงก็น่าจะเป็นแบบสีออกครีมๆหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมว่าสรุปแล้วงูของไอแว่นคาบุโตะเนี่ยมันเป็นสีขาวหรือสีครีมนะครับแต่ผมขอเหมารวมว่าเป็นสีขาวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็สีต่างจากงูปกติทั่วไปนั่นเองนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่งูสีขาวตัวต่อไปนั่นก็คือกระถาแปดเสียนของโอโลนะครับก็จะใช้เป็นงูสีขาวเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็น่าจะใหญ่สุดแล้วแหละสำหรับงูสีขาวที่ได้มีการปรากฏออกมานะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่งูยักษ์สีน้ำตาลกันบ้างนะครับงูยักษ์สีน้ำตาลในช่วงแรกๆก็คือในช่วงนารูโตะเด็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อยนะครับโอโลก็จะใช้บ่อยมากๆซึ่งมันก็จะมีจำแนกไปอีกกลายเป็นงู3หัวนั่นเองนะครับผมที่โอโลเนี่ยใช้มาถล่มโคโนฮะซึ่งไอ้งู3หัวนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนงูยักษ์สีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นบทที่งูยักษ์สีน้ำตาลเนี่ยได้ออกมานะครับส่วนคนผู้ใช้งูสีน้ำตาลเนี่ยที่ใหญ่เกินกว่างูปกตินะโอโลเขาก็ใช้นะครับหรือว่าตัวของอังโกะเองเนี่ยก็ใช้งูออกสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ คนต่อไปนะครับหรือว่างูตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอาโอดะนะครับซึ่งอาโอดะเนี่ยจะเป็นออกสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะแล้วก็จะเป็นสัตว์อัญเชิญของซาสึเกะที่ซาสึเกะเนี่ยใช้ออกมาในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะครับที่จะไปโจมตีใส่10หางซึ่งก็ให้อาโอดะเนี่ยพาไปนะครับแล้วก็ตัวของอาโอดะเองเนี่ยจะมามีบทอีกทีนึงก็ตอนซาราดะนะครับก็มาช่วยเหลือซาราดะซึ่งเขาก็อ้างว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นงูอัญเชิญของซาสึเกะและเขาก็จะช่วยเหลือพวกโบรูโตะเพราะว่าเป็นคำสั่งของท่านซาราดะนะครับซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่เขาเนี่ยจะกลายมาเป็นงูอัญเชิญของซาราดะด้วยซึ่งเดี๋ยวเรายกไปทำในคลิปต่อไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะมาเป็นงูของซาราดะได้ยังไงนะครับผมแล้วก็งูตัวต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นมันดะนั่นเองนะครับมันดะเนี่ยจะเป็นงูของโอโรจิมารุนะครับแล้วก็จะมี อารมณ์ที่ชั่วร้ายนิดนึงนะครับผมก็ถ้าเรียกเขาออกมาเนี่ยต้องมีเครื่องสังเวยให้เขาด้วยนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยก็มนุษย์สัก100 คนนะครับผมก็ถือว่าเรียกน้ำย่อยไปนะครับผมก็สำหรับมันดะเนี่ยก็ถือว่าเป็นงูที่แข็งแกร่งแล้วก็มี body มีรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับสำหรับมันดะนะครับก็ถ้ามันดะรู้นะครับว่าโอโรเนี่ยอ่อนแอปุ๊บเนี่ยสามารถโดนมันดะกินได้เลยนะครับก็ดูเหมือนตอนที่ตัวของคาบุโตะอัญเชิญออกมาสู้กับจิระยะแล้วก็ซึนาเดะแรกๆในช่วงนารูโตะเด็กๆเนี่ยเขาก็ระวังนะครับเพื่อไม่ให้มันดะเนี่ยได้รู้ว่าโอโรเนี่ยกำลังอ่อนแออยู่เพราะว่าถ้ารู้เนี่ยมันอาจจะกินโอโรได้เลยนะครับผมซึ่งตัวของมันดะเองเนี่ยก็เป็นสัตว์สีม่วงๆนะครับเป็นงูสีม่วงๆแล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เป็นสัตว์อัญเชิญของโอโรจิมารุอย่างที่เราได้บอกไปนะครับผมก็จะเป็นงูตัวที่5นะครับที่อยู่ในถ้ำริวจินะครับผมแล้วก็งูตัวที่6นะครับที่อยู่ในถ้ำริวจิเนี่ยก็จะเป็นงูยักษ์เกล็ดสีขาวนะครับผมหรือว่าท่านงูใหญ่เกล็ดสีขาวนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของงูใหญ่เกล็ดสีขาวเนี่ยก็เป็นคนสอนโหมดเซียนให้กับคนที่อยากจะเรียนโหมดเซียนของถ้ำริวจิด้วยนะครับแล้วก็มีบริวารหรือถ้าเราจะเรียกกันแบบง่ายๆก็คือมีนางสนมเนี่ยถึง3คนเลยนะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นทาโกริฮิเมะนะครับคนนี้เนี่ยก็จะเป็นคนแรกนะครับซึ่งต้องขอย้ำก่อนว่าเราไม่รู้นะครับว่าใครมาอยู่กับท่านงูใหญ่เกล็ดสีขาวเป็นคนแรกแต่เขามีแค่3คนเราก็จะพูดชื่อของทั้ง3คนนะครับแล้วคนต่อไปก็จะเป็นอิจิกิชิมะฮิเมะนะครับผมและอีกคนนึงเนี่ยเขาก็จะมีชื่อว่าทากิสึฮิเมะนะครับก็เขาทั้ง3คนเนี่ยจะอยู่กับท่านงูใหญ่เกล็ดสีขาวนะครับผมแล้วก็งูตัวต่อไปก็คือตัวที่7นะครับซึ่งผมจะรวม3คนนั้นเนี่ยให้อยู่ลำดับที่6กับท่านงูใหญ่เกล็ดสีขาวเลยนะครับเราจะไม่แยกไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเยอะแน่นอนซึ่งตัวที่7เนี่ยก็จะเป็นมันดะรุ่น2นะครับซึ่งมันดะรุ่น2เนี่ยตัวของไอแว่นคาบุโตะเนี่ยมันได้เอาเซลล์ของมันดะรุ่นแรกนะครับไป พัฒนานะครับแล้วก็ไปดัดแปลงให้กลายเป็นมันดะรุ่นที่2นะครับซึ่งก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความใหญ่มากกว่ามันดะรุ่นแรกนะครับประสาทสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยความดุร้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่ามันดะรุ่นแรกนะครับและด้วยความใหญ่และก็ความแข็งแกร่งของมันดะรุ่นที่2นะครับมันก็สามารถจัดการกับเกาะเต่าเนี่ยให้แบบว่าลำบากแล้วก็เคลื่อนที่ได้ช้าลงได้นะครับผมอย่างง่ายดายด้วยแล้วก็ตัวของมันดารุ่นที่2เนี่ยยังไม่ได้มีการระบุไว้นะครับว่าเขามีการพูดได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันยังไม่เคยพูดมาก่อนเลยนะครับแต่ก็ได้มีการระบุไว้ว่ามันอาจจะสามารถใช้พื้นฐานของมันดะรุ่นแรกได้นะครับหรือว่าความสามารถของมันดะรุ่นแรกนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นงูตัวที่7นะครับที่เราเอามาแล้วก็ตัวที่8ก็จะเป็นกาลากะนะครับซึ่งออกมาใหม่เลยในภาคของโบรูโตะนะครับซึ่งกาลากะเองเนี่ยเขาก็เคยเป็นงูอัญเชิญของไอ้คนเก่ามาก่อนเนาะก็ยังมีตาสมบูรณ์แบบอะไรครบเซตเลยนะครับซึ่งตัวของคนใช้เก่าของเขาเนี่ยทรยศนะครับทำให้ตาของเขาเนี่ยบอดนะครับความสามารถของกาลากะเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบพรางตัวได้นะครับซึ่งไอ้พรางตัวเนี่ยก็อาจจะพรางตัวไปกับสิ่งแวดล้อมที่มีสีใกล้เคียงกับเขานะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นหินได้นะครับถ้าโดนพิษของเขานั่นเองซึ่งตัวของโจโจเนี่ยเคยโดนมาแล้วนะครับผมแล้วก็นิสัยของกาลากะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นงูที่แบบห้าวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองนะครับถ้าใครเข้ามาในพื้นที่หรืออาณาเขตของเขาเนี่ยก็จะสู้อย่างสุดใจเลยนะครับสำหรับกาลากะนะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆก็เคยเป็นสัตว์อัญเชิญของโบรูโตะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับพอมิสกิกลับมาหรือว่าชิงตัวมิสกิได้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับสัญญานั้นเนี่ยถูกยกเลิกไปโบรูโตะก็แทบจะไม่ได้ใช้กาลากะออกมาเลยนะครับจะบอกว่าแทบไม่ได้ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ออกมาเลยมากกว่านะครับนี่ก็จะเป็นงูทั้งหมดนะครับที่ผมได้รวบรวมมานะครับจากถ้ำริวจินั่นเองซึ่งก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับเราต้องขอบอกว่าเดี๋ยวเราจะแยกการวิเคราะห์ไปเป็นคลิปต่อไปหรือว่าคลิปในอนาคตนะครับว่าตัวของโบรูโตะแล้วก็ซาราดะเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้งานกาลากะแล้วก็อาโอดะไหมนะครับผมซึ่งก็วันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.